ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาแปลงไฟล์นะครับผม AVCHD นะครับผม ซึ่งผมถ่ายจากกล้องตัวนี้มา แล้วประเด็นคือใช้กับเครื่องธรรมดาไม่ได้นะครับ เราจะมาแปลงไฟล์กันหลาย ๆ วิธีนะครับผมด้วยมือถือและคอมพิวเตอร์กัน มาติดตามชมเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับผมเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม อันดับหนึ่งนะครับ เราต้องมี Memory Card นะครับผมที่เป็นแบบนี้นะครับผมสามารถใส่กับคอมหรือมือถือได้นะครับผมนี่นะฮะตัวอย่างนะครับผมนี่นะฮะต้องเป็นเมมเล็กนะครับ เพื่อที่จะใส่มือถือได้นะครับผมลบความฝันที่จะเอาใช้โปรแกรมอะไรนะที่ของImage อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับผมใน iPhone หรือว่าใน Android นะครับผมลบความฝันตรงนั้นไปเลยนะครับผมไม่สามารถโอนย้ายวิดีโอได้นะครับผมซึ่งอาจจะเห็นไฟล์แต่ไม่สามารถโอนย้ายวิดีโอได้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะทีนี้ เราก็ใช้ Memory นะครับผม
ครับก็มาดูวิธีการแปลงไฟล์นะครับผมอันดับแรกเราต้องรู้ directory ของที่อยู่ไฟล์ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะนำมาแปลงไฟล์ได้นะครับ แต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อก็ต่างกันไปนะครับผมเข้าไปที่โปรแกรมจัดการไฟล์นะครับผมเข้า Memory Card นะครับผมที่เสียบกับมือถือต่อไปนะครับผมก็ไปที่ Private นะครับผม AVCHD นะครับผมต่อไปก็ BDMV นะครับ Stream นะครับผมก็จะเห็นว่าไฟล์ที่เราถ่ายมานั้นนะครับผมชื่อว่ามีนามสกุลชื่อว่า MTS นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราไปเปิดกับมือถือเนี่ยหรือว่าส่งไลน์ส่งอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแปลงก่อนนะครับผมเพราะว่าขนาดมันใหญ่นะครับ คุณภาพมันสูงนะครับลองเปิดดูสักอันนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาทำการแปลงไฟล์กันนะครับ ด้วยการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Video Converter นะครับผมรูปนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับผมให้ท่านไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ เลือกที่ Video Convert นะครับผมเลือกวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องหา แต่ให้ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยให้ทุกท่านรู้ว่าเอาวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ มันไม่อยู่ใน D D M D D B I C อะไรสักอย่างเนี่ยขอเปิดให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันอยู่คนละที่กันเลยนะครับผมDCIM นะครับมันอยู่คนละที่นะครับผมไฟล์ชนิดนี้นะครับ ก็เข้าไปไฟล์ที่ต้องการเลือกนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าสเปคเขาเนี่ย 1920x 1080 นะครับผม Frame Rate 25 นะครับ Audio นะครับผม AC3 นะครับ Sample Rate นะครับผม 48,000 นะครับผม Hertz นะครับ แล้วก็ Bitrate 256K นะครับผม เราก็ไปแปลงไฟล์กันนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ มี Android Apple Windows BlackBerry นะครับผม MPEG MP4 นะครับ ส่วนตัวก็จะเลือก MPEG นะครับ แล้วกดถัดไปนะครับผม Format ก็เขาก็จะตั้งเป็น MP4 อยู่แล้วนะครับผม ปรับให้เป็น ตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะครับ Frame Rate นะครับผม เป็นไปได้เนี่ย 29 นะครับผม .97 นะครับกำลังพอดีนะครับผม 25 มันอาจจะทำให้การเล่นกระตุกนะครับผม ส่วน rate เนี่ย ของเขาจะอยู่ที่ 1,800 นะครับผม ซึ่ง การใช้ 1,800 เนี่ย ไฟล์มันจะใหญ่นะครับผม 1080 นะครับ ไฟล์มันจะใหญ่มากนะครับผม ผมจะ ไม่เอานะครับ <coughs> ผมก็จะปรับประมาณให้มันพอดีนะครับผม 1960 แล้วกันนะครับ ก็ย่อลงมานิดนึง เสียงนะครับผมก็ ไม่ต้องปรับเยอะเกินนะครับ ปรับให้มันต่ำๆประมาณสัก 7,000 ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรา Export ออกมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม กดถัดไปนะครับ ถัดไป close นะครับผมก็จะมีโฆษณาออกมา ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับ ก็ขอเบรกเวลาไว้ก่อนนะครับผม เราใกล้เสร็จก่อน ค่อยมาต่อกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม อีกประมาณ 4-5% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันว่าเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม มาเปิดกัน
มาแล้วค่ะเรียบร้อย นะคะถ้าใส่หมูใส่ไก่ใส่กุนเชียงลงไปก็เป็นข้าวอบจักรพรรดิ เราก็ช่วยใครช่วยมันตัดเลยค่ะ
อ่า
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับผมไฟล์ชื่อว่า 10004ตัว1 1ตัวนะครับผม ผมจะลองหาดูนะครับ โปรแกรมจัดการไฟล์ จากนั้นกลับไปนะครับผมที่เครื่องนะครับโทรศัพท์ไปที่ Convert นะครับผม หาไม่เจอนะครับ อยู่ตรงไหนของเขานะครับ ลองไปดูก่อนนะครับผมส่องดูก่อน จะเห็นว่าขนาดไฟล์ลดลงนะครับผมเป็น358นะครับผมจากเดิม813นะครับ ลองส่องดูนะครับผมเขาไปเก็บตรงไหนนะฮะ รายละเอียด โทรศัพท์ DCIM Video Convert Video 001 นะครับจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดู โทรศัพท์ DCIM Video Convert นะครับผม นี่นะฮะ นี่ ใช้นำไปใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการ ใช้กับคอมมั่งนะครับผมว่าจะ แปลงไฟล์ยังไงนะครับ
ครับก็เรามาดูวิธีการแปลงไฟล์ในคอมกันนะครับผม ก็ เสียบ Memory เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับผม หา คำว่า private นะครับก็ที่เดิมนะครับผม AVCHD นะฮะ BDMV นะครับ Stream ลองเล่นดูนะครับว่าเล่นได้ไหม นี่นะครับผม คือสเปคมันสูงเกิน ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยมันรับไม่ไหวนะฮะการ์ดจอเรารับไม่ไหวนะฮะ อันดับแรกนะครับผม ก็เอาออกมาจากเมมก่อนนะครับ Copy มาเพจก่อนนะครับ ย้ายก่อน จากนั้นให้เปิดโปรแกรม Format Factory นะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ไปโหลดเอานะครับ โอเค ก็รอครับผม รอ Copy เสร็จนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ stop ก่อน ครับก็ เราก็ได้ไฟล์มาแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้มันก็ยังเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า นามสกุลที่ชื่อว่า MTS นะครับผม เรามาจะมาแปลงไฟล์กันนะครับ ลาก ตัวนี้มานะครับผม เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ กดตกลงนะครับ เป็น MP4 แล้วกดตกลง จากนั้นให้คลิกขวาตั้งค่าขาออกนะครับผม คุณภาพเนี่ย เป็นไปได้เนี่ย ก็แค่เอา พอดีนะครับผม คุณภาพที่เหมาะสมนะครับ นี่นะครับผม HD ขั้นต่ำก็ได้นะครับ อัตราบิตนี่ประมาณ 5,000 นะฮะ แล้วแต่จะปรับนะครับผม Frame Rate 29.97 นะครับ การเข้ารหัสเสียงนะครับผม ก็ไม่ต้องเปลี่ยน ปรับลดลงมาหน่อยนะครับผม อัตราการสุ่ม กดตกลงนะครับ กดเริ่มนะฮะ รอสักครู่นะครับผม รอมันแปลงเสร็จนะฮะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม เนื่องจากไฟล์แบบนี้นะฮะ แค่ Copy ก็นานมากแล้วนะครับผม ขนาด 800 เมกนะครับ ปกติก็ไฟล์อื่นๆจะไวมาก แต่ Copy ไฟล์ตัวนี้ช้ามากนะครับผม ก็รอนะครับ ก็ กดหยุดพักไปก่อนนะครับ หยุดพักการอัดนะครับ ครับ เมื่อทำการ render เสร็จนะครับผม ก็จะขึ้น เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็พับนะครับผม ก็มาดูขนาดกันนะครับผม ขนาดก็ลดลงมานะครับผม เป็น 254 เมกะไบต์นะครับ ก็ตามที่ผมกำหนดเลยนะครับผม 1280 720 ก็เปิดดูนะฮะ นะครับผม ก็แค่นี้เองนะครับผม ก็สามารถเปิดไฟล์ MTS หรือว่า AVCH ได้แล้วนะครับผม โอเค ก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ